เงียบเดี๋ยวนี้นะ พยาบาลสูงวัยพูดกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังอยู่บนตักของเธอ ถ้าขืนเจ้ายังส่งเสียงดังแบบนี้อีก ฉันจะโยนให้เจ้าหมาป่ากิน บังเอิญเจ้าหมาป่าตัวหนึ่งกำลังเดินผ่านเข้ามาใกล้ๆ และมาหยุดอยู่ตรงบริเวณใต้หน้าต่างที่พยาบาลนั้นนั่งอยู่ มันจึงหมอบลงอยู่บริเวณบ้านและตั้งหน้ารอ มันคิดในใจวันนี้ข้าช่างโชคดีเสียจริง อีกประเดี๋ยวเด็กต้องร้องขึ้นแน่ๆ และอาหารอันโอชะที่ข้าไม่ได้ลิ้มรสมาหลายวัน ก็จะได้กินเสียที ดังนั้นมันจึงนั่งเฝ้ารอ จนในที่สุดเด็กก็เริ่มร้องไห้ หมาป่าจึงเดินมาที่หน้าต่าง และจ้องมองไปที่พยาบาล พร้อมกับกระดิกหางของมันไปมา แต่พยาบาลไม่ได้โยนสิ่งใดลงมาที่หน้าต่าง เมื่อพยาบาลเห็นหมาป่าจึงร้องขอความช่วยเหลือ ทำให้หมาที่เฝ้าบ้านอยู่ วิ่งออกมาไล่กวดเจ้าหมาป่าทันที เมื่อหมาป่าเห็นดังนั้น ก็ร้องและรีบวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณได้ยิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ